สวัสดีครับพบกับผม Sun The Bones ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Bully นะครับใน part ที่ 3 นะครับ ก่อนอื่นเลยครับสนับสนุน Subscriber รายใหม่นะครับ ก็มีโจบราวนี่ฮะ จัดชัยวัฒน์01นะครับนะคุณเนมนั่นเองครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ คนละชัยวัฒน์ <laughs> นะครับเพราะเนมมันชื่ออะไร S Killer Mercer นะครับนะก็มา Subscribe ช่องผมเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็Hero Zombie นะครับน้องปลื้มนั่นเองนะครับ ก็นะ Subscriber รายใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับผม นะ และหลังจาก part ที่เราหลับไปก็เราตื่นขึ้นมาแล้ว นะครับ <laughs> จริงๆ โอ้โห นี่พังได้ง่ายเลยนะ จริงๆ เราเอามาเป็นอาวุธได้นะ ถ้ามันมีเศษไม้อะเออ มาทำเหี้ยอะไรไม่เข้าเรียนเหรอ ฮะไปเข้าเรียน ไม่เข้าเรียนใช่ไหมไม่เข้าเรียนใช่ไหมไม่เข้าเรียนไปอยู่ในนี้เลยเดี๋ยว <laughs> ถังขยะบอกกับที่อยู่มึงนะเออ สวย นะไปเข้าเรียนกันดีกว่าครับ เฮ้ยแต่มันก็มีอะไรนะมีภารกิจให้ด้วย save เอาจี้เอาจี้ไปทำเหี้ยตรงนั้นนะ โอเคอยู่โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยอยู่ไกลเลยโอ้โห นะ save เอาจี้เอาจี้ต้องมีปัญหาเนี่ยครับเราไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าครับ นะเรื่องเรียนค่อยว่ากันครับ <laughs> นะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เนอะแต่ว่า เพื่อนอ่ะเราจะทิ้งกันเมื่อไหร่ครับเราเป็นคนดีนะครับสวัสดีครับพี่ ว้ายมันเห็นกูเหมือนกูแล้วมันเห็นกูแล้ว ถอยไป <laughs> โอ้ยโอ้ยอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู <laughs> Busted
Does he ever shut up?
วิชาศิลปะโอ้โห
Ladies and gentlemen, I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
ฉันมิสฟิลิปและนี่ก็ เป็น อะไรวิชาศิลปะโอ้โห เชี่ยวิชาเฮียนี้ มันให้เราตัดภาพอ่ะเออ เฮียเฮียเฮียไม่ได้เล่นเหมือนในคอมด้วยนะ เล่นไงวะ อ๋อเฮ้ยนี่ เยสได้อยู่ได้อยู่ เอาเยอะๆเลยแต่ก็อย่าโลภไอสัตว์ แน่แน่แน่ถ้ายังลบหรือไอเฮียอะไรนั่นมันมานะครับเราต้องเริ่มใหม่ ต้องเจ็ดใหม่ ลาบ อ้าวไอ้เหี้ยนับ <laughs> เฟลเฉย
Oh, Jimmy, can't concentrate today?
จิมมี่คุมตัวเองไม่อยู่โอ้โห จิมมี่ไม่มีสมาธิเลยวันนี้ นะครับนะเขาก็มัวแต่คิดเรื่องเพื่อนอยู่นะโอ้โหคนเรา นะครับ อะไรแวบๆ ใช่ไอ้ดับเพลิงหรือเปล่า นะ เราเอามาถือเล่นได้นะครับนะเพราะมัน เอ้าไอชิบหายแล้วชิบหายแล้วมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วอะไรกับกูนักหนาวะ เราต่อยมันกว่ามันจะตายมันอย่าไปแลกครับไม่คุ้มครับ ไอ้พวกนี้พลังมันเยอะ โดดแม่งเลย <laughs> ตามมาได้ก็ตามมาสิ ดีไปอีหนู โอ้วันนี้เราลืมไปเลยนะเราคนดีเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยุ่งผมเป็นคนดีผมเป็นคนดีจะไปช่วยเพื่อนอยู่ โอ้อาจารย์ อย่าไปยุ่งกับกูอย่าไปยุ่งกับกูไอ้พวกเด็กเกเรตั้งเยอะแยะนู่นไปจับไป มายุ่งอะไรกูเรา กูเหนื่อยวิ ห้องสมุดห้องสมุดผมอ่านหนังสือเห็นไหมผมอ่านหนังสือ รอดไหมวะ เด็กเนิร์ดมีปัญหานะครับเราต้องมาช่วยเขากัน <laughs> นะครับเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนดีไอสัตว์คนดูรำคาญไหมเนี่ย
Oh, so
เฮ้ย
you're the new kid, huh?
นายก็เป็นเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
Everyone is talking about you.
ทุกคน พูดถึงนายกันว่อนเลย
Oh, are they? And what are they saying?
อย่างนั้นเหรอแล้วมันคุยอะไรกันบ้างวะ
Nothing.
ก็ไม่มีอะไรหรอก นะ
Just that you're friends with that sociopath Gary.
ฉันก็เป็น
Socio what?
อะไร sociopath it mean never mind
Sociopath, it means... Never mind.
อ๋อเป็นพวก แตกแยกสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะจากคำพูด
Forget I said anything.
ของแกรี่
I need you to help me.
และฉัน ต้องการให้นายช่วยนะ
Wait, you need me to help you?
นายอย่างนั้น เหรอ
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
ฉันต้องเอาหนังสือไปคืนอีกเยอะเลย
Do I look like a librarian? No, listen.
กูเหมือนบรรณารักษ์หรือ ไง
I need your help.
ฟังนะฉันต้องการให้นายช่วย
Pretend we're friends. Walk with me.
ทำตัวเหมือนว่านายเป็น เพื่อนฉันก็ได้เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้
I'll pay <laughs> you $2.
จ่ายให้อย่างงามเลย
$2? Are you crazy?
นะ $2เลยงั้นเหรอเอา5แล้วกัน
Make it 5. No.
2ได้ไหม
$2? Great.
โอเค5ก็คือ 5เข้าใจไหม
$5. Let's go, buddy.
ไปเดี๋ยวกูคุ้มกันเอง อ๋อมีหนังสือในล็อกเกอร์นะครับใน LG มันไปไม่ได้ครับกลัวเขาโดนอัด นะครับ <laughs> โอ้โหโดน Bully นะครับ
My mom calls me Prince Algie. She says I'm really special,
โอ้โหแม่ ฉันเรียกว่า Prince Algie โอ้โห
like a prince, you know? God, Greaser. You really always ruining my science experiment. I get nervous a lot.
นายจะฉี่แตกไหมถ้านายเฮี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 ย นี่ฮะปัญหาที่เรากำลังพูดถึงครับ มันจะมีไอ้พวกแบบนี้ มาขวางทางตีนไอ้เฮียไอ้เฮียเฮียคนดีจะทำมาหากินมึงมาขวางอะไรนักหนา กูรำคาญเข้าใจไหม ไปเอาจิ
Pee, but I'm scared. Will you please
โอ้โห เจ็บเยี่ยวชิบหายเลยกลัวกลัวกลัว
eat a urinal puck?
นายช่วยดูแลฉันหน่อยด้วยไอ้เหี้ยมีปัญหาอะไรกันนักหนาวะมาต่อยกับกูอย่าไปต่อยให้เอี้ยอ้วนมา ให้มันเดินสะดวกเขามันต้องจ่ายตังกูมึงเข้าใจไหม นี่กองทัพเด็กเนิร์ดว่ะ เฮ้ยบอกแล้วอย่าทำให้เด็กเนิร์ดโกรธมึงมายุ่งอะไรด้วยฮะ ไปเกเรที่อื่นไอ้เกย์ เลิกยุ่งกับเพื่อนกูได้แล้ว
I just love it when
มึงด้วยไม่ตั้งใจเรียนไอ้สัตว์
be like to be big and
<laughs> ไอ้เหี้ย สุดท้ายคนที่ Bully ก็คือตัวกูเองนะครับ นะเฮ้ยเราก็มีเหตุผลของเราป่ะ เราก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรหรอก เฮ้ยมึงอะรีบเดินได้แล้วไอ้อ้วนน้ำมันลม ไม่ได้ว่างทั้งวันนะเว้ยเฮ้ย เกลี้ยวกราดกันใหญ่
I've already wet myself once this month.
เกือบเยี่ยวแตกแล้วเหรอมึงก็เยี่ยวไปเลยไอ้เวรเลย ไหนไหนขึ้นนะใช่ไหม มึงอย่าเสือกไอ้เหี้ยเว้น <laughs> มาเรามาทางลัดแล้วนะ โอเคมึงอยากเยี่ยวมึงเยี่ยวไป มึงชักว่าวมึงขี้ให้เสร็จเลยสัตว์มา ไปนี่กูต้องเข้ากับมึงใช่ไหม
Pants this morning, just like Mommy told me to. Cover me. I'm going in.
เฮ้ยดูเขาอะไรเขาอึบกันเหรอ ว้ายตัวเล็กนิดเดียวว้ายตายแล้วมึงเอ้ย โคตรฮาเลย <laughs> อะไรมึงเราอะไรนักนะ
No more
มึงหาเรื่องผิดคนแล้วไอ้พวกเวร มึงตาย ฮะพ่อแม่ส่งมาเรียนดันมาเก มึงไปให้ไกลตีนกูเลย มึง มานี่ โตซะเปล่า ฮะ ด่าคนอื่น loser แต่ตัวเองยังโดนต่อยอยู่เลยไอ้แม่ยัด อายไหมมึงอะนี่นะ
I'll get you.
เฮ้ยมันเยี่ยวหรือมันชักว่าววะเนี่ยมีโอ้ my god แล้ว ไหนๆเอาสักหน่อยครับเยี่ยวโชว์แม่งเลย เอ้ย
Lola actually talks to me.
แจ่มไปเลย
Mommy told me to always wash my hands.
แม่บอกว่าต้องล้างมือเสมอหลังจากชักว่าวเสร็จ มันเยี่ยมไปเลยใช่ป่ะแล้วมาล้างหน้าด้วยโอ้โหอย่างฟิน หอม ไหน
Why would Mr. Hatrick call me a twerp?
<laughs> ไหนใคร twerk มึงเหรอไอ้ตัวเล็กโอ้ย
Really love bunnies.
ไหนไป
So nice.
ล็อกเกอร์มึงอยู่ไหน
Why are boys so confusing? I just don't get them.
ไม่เข้าใจเหี้ยอะไรกูต่อยแม่งเลย พอกันทีกับการเป็นคนดีนะครับกูรู้สึกกูไม่ไหวแล้ว <laughs> อัดอั้นตั้งแต่ part ที่แล้ว เอาแล้วนะล็อกเกอร์ของฉัน ไหนวะ อ๋อหนังสือครับ ขอบคุณมากเลยนะจิมมี่เอาตังค์ไป
I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean.
เดี๋ยวจะบอกแม่ให้นะว่าคนที่บูเบิร์ตก็ไม่ได้แย่ซะทุกคนนี่ครับผม ใน100คนมันต้องมีคนดีสักคนหนึ่งอะนะใช่ไหม
Forget where your class is?
ครับเดี๋ยวกูไปเรียนก่อนนะมึงอย่าจับกูกูต่อยแม่งเลยเดี๋ยว
You be in class?
มึงนักเลงนะเว้ยบอกเลย แน่จะจับกูอีกแล้ว นะครับ รู้สึกถ้ามาจับเราบ่อยๆเราจะโดน กักบริเวณนะครับ ซึ่งวิชาอะไรวะ จิมวิชาพละ ก็มันเป็นอะไรปาลูกบอลเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด ยัดไม่แล้วมันดักแล้วไอ้เหี้ยพวกนี้มัน ไม่นั่นไม่ไปนั่นอะไม่ไปจับมันวะ ไอ้เหี้ยมันโดดเรียนหนักกว่ากูอีกอะ แม่งอาจารย์ Bully กูแล้วอะ บอกแล้วใช่ไหม Bully มันไม่ดีมันไม่ดี กูไปละอย่ามายุ่งกับกู กูแค่ต่อยขำๆมึงก็เอาจริงอะไรกันนักหนาวะ นี่กูมาเรียนแล้วกูมาเรียนแล้วกูมาเรียนแล้วอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู นะเคนะยัดแม่ดักอย่ามายุ่งว้า สู้แรงมันไม่ได้ครับ นะมัน
Did I make myself clear?
โอเคยังดีหน่อยมันเอามาส่งที่ยิมนะครับ ดีไม่ต้องไปตัดหญ้าโรงเรียนอยู่
All right, Wimps, it's time for some wrestling instruction.
เฮ้ยวิชามวยปล้ำวะ
Physical
จิมหนึ่งวิชามวยปล้ำ
and your opponent.
เฮ้ยไอ้อ้วนน้ำอัดลม เมื่อกี้มึงโดนต่อยยังไม่หลาบใช่ไหมยังไม่เข็ดหลาบ
Do something wild and exciting.
ไหนเราต้องทำอะไรครับต้องกดอะไร
To the big city
จับอย่างนี้
My tender soul.
อุ้ยโทษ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 ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจโทษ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 นะเอาใหม่เอาใหม่ Headbutt เย็ดเค ไปปลดล็อกท่าใหม่วะ และกดโฮเพื่อ headbutt นะครับกดค้างไว้กดปุ่มต่อยค้างไว้ Headbutt unlock เลยเว้ย
Boy is so dangerous.
จับ
I'm gonna die
แล้วก็ นี่ต่อยสองครั้งแล้วไอเข่ากระแทกหน้า
You don't want to touch me. My smell is my
ตุยท้องอ๋อสุดท่านี้ตุยท้องนะ นี่โอเคกูได้สองท่าแล้วเว้ย มาไอ้อ้วนมึงไป
Boys.
กระทืบซ้ำได้มวยปั้มมวยปั้ม
Really love bunnies. They're so
เอาเข่ากระแทกหน้าครับ
If I don't get that A, my mom will be so
นี่ถ้า Suplex City นี่ฮาเลยนะ
Not too bad, Hopkins.
ไม่เร็วนี่ฮอปกินโอ้โหผ่านเลยครับวิชาอะไรอย่างนี้กูผ่านกูชอบ <laughs> เรื่องใช้กำลังขอให้บอกครับ นะโอเค นี่บ่าย 3:30แล้วใช่ไหมนั้นเฮ้ยเดี๋ยว
Where am I going right now?
มันต้องมีของให้เก็บนะเก็บของสักนิดนะครับเฮ้ยห้องน้ำอ๋อ ของผู้ชายนะครับโอเคยังไม่มีประเด็น อะไรวะนั่นน่ะ
I better make a friend soon, 'cause I'm running out of cash to
ก็ไม่รู้อะไรนะหยิบมาแล้ว อ๋อเป็นลูกแก้วลูกแก้วโอ้โหแต่มันมีจำนวนจำกัดนะเราจะเก็บไว้นะครับไม่ใช้ไม่ใช้ นะ เฮ้ยมีล็อกเกอร์ของใครก็ไม่รู้ ปล้นไหมปล้นไหม สักนิดครับสักนิด นะพอทีการเป็นคนดีฮะ โลกนี้คนดีอยู่ไม่ได้ฮะ ไม่งั้นก็โดนในพวกเวรนี่ต่อยกัน ยันจบเกมอ่ะบอกเลย นะครับเราต้องสู้คนเราต้องหัดเป็น เอาตัวรอดในสังคมอ่ะ เนี่ยได้เสื้อมาใส่ฟรีๆด้วย นะครับนี่ถ้าเป็นคนดีก็ไม่ได้ของนี้มาใส่นะครับ นะ นี่คนดีพอไหมเฮียกูมาเอาของครับมาเอาของ สาวๆไม่ตกใจนะอุ้ยมีสาวๆไหมเนี่ยห้องแต่งตัวผู้หญิง เฮ้ย ของงัดหน่อยครับของงัดหน่อย นะครับนั่งงัดตะกรรม เผื่อมีเกงในให้ดมนะครับ นะคุ้ม <laughs> ในความเป็นจริงมึงงัดอย่างงี้มึงเจอต้องเจอบ้างอ่ะ โอ้โหได้หนังสือเรียนโอ้โหเหี้ยเอ้ย อุตส่าห์งัดตั้งนาน
How did Washington So many products from the
อุตส่าห์งัดตั้งนานปาใส่เด็กแม่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเลวอ่ะพันนี้ ผมเป็นคนเลวสะใจพวกมึงยังไอ้คนดู <laughs> ผมรู้เป็นคนดีไม่มีใครชอบหรอก นะครับ เอาอีกสักภารกิจไปไหนดี
I heard they're gonna change the wrestling.
หวัดดีหนุ่มๆอย่ามายุ่งกับกูนะ Defense Buggy Test That Bit โอ้โห อัน ไหน
I wish I could go to school
ผมไม่รู้ว่าผมไปอันไหนใกล้สุด ผมไปก่อน นะครับ อีกสักภารกิจ
Ever try to sneak past Miss Peabody for some
เอ๊ะหวัดดีคนสวย จับตูดได้ปะ <laughs> ยังปลดล็อกไม่ได้นะ ยังปลดล็อกไม่ได้ อ้าว
Why'd she leave?
เขาเดินอยู่ดีๆก็ไปหาเรื่องเขา
Get closer!
นะครับ เราต้องช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีทางสู้นะครับ เราก็ไม่ได้คนเลวอะไรหรอก นะครับ นี่ bitch slap ตบแบบ bitch นะครับ นะครับ เมื่ออาจารย์เข้าไม่ถึงทุกพื้นที่ครับ bitch slap ครับผมช่วยได้ ครับผมศาลเตี้ยเท่านั้นที่จะครองโลกกูบอกเลย <laughs> ไอ้พวกมึงตดอะไร ตายห่าแล้วพวกมึง เฮ้ย เด็กเนิร์ด เด็กเนิร์ด strike back ว่ะ <laughs> เอ๊ะมึงอะไร มึงขู่เพื่อนกูเหรอมึงขู่เพื่อนกูเหรอฮะไอ้เกย์ฮะ
You push too far.
มึงก็อยู่ให้เพื่อนเขาต่อย <laughs> เฮ้ย การเล็งยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ไหนไหน อุ้ยนายต่อยตัวเองทำไมเนี่ย
Stop hitting yourself.
ต่อยตัวเองทำไมโห
Teach you that?
วิ่งไปเลย ไอ้เวรนี่ ตรงนี้เป็นอะไรเป็นหอชายกับโอ้โหเป็นหอหญิงด้วยนะครับนั้น เราไปหอหญิงก่อนเลย <laughs> นะครับโอ้โหเข้าไปเลยเหรอ เฮ้ยมึงให้กูเข้าไปเลยใช่ปะ เข้าก็เข้าทั้งนั้น นะครับ ว้าวว้าวว้าวหอหญิงด้วย เย็ดแน่นอน
Give it back!
That bit เอามานี่นะอะไร
What? Or,
เอามาน
just give it back!
ี่
Are you threatening me, Metal Mouth?
เฮ้ย
No, I
พยายามจะสู้กันเหรอ
just give it back! You can't just steal things from me!
ก็ ขอว่าให้เอาหนังสือนั้นคืนมา
Unfortunately for you, my pig ugly friend,
โอ้โห
that is exactly what I can do.
ในผู้ หญิงก็มีการบูลลี่กันอย่างนี้นะ ครับ
In fact, I can do anything I like in this place.
โคตรบิดบอกเลย
Anything at all. Ciao, Spotty.
โอ้ยโดนแย่งกันบ้าน
Give it back!
และนายก็ควรจะอยู่ให้
And you should stay out of the girls' dorm, you little perv.
ห่างจากหอหญิงนะไอ้โรคจิต
I see you undressing me with your eyes, sicko.
You wish.
Please, will you help me?
โอ้ได้ โปรดช่วยฉันด้วย เถอะ
Do I have to?
เอ๊ะผมช่วยยังไงเนี่ย
Yes, it's vital. She's stolen my lab notes.
ก็
Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school.
มัน ขโมยแลบสมุด แลบของฉันไป
Now I won't find the cure for cancer.
โอ้โห
Basically, the future of the whole world rests on those notes.
อนาคตมึง มองกัน ไกลนะเนี่ย
What's in it for me?
<laughs>
Well, if you get them back,
ถ้าหากได้หนังสือกลับมา เดี๋ยวจะจูบไปเลย
I'll kiss you.
อุ้ยตายแล้ว
That's okay.
โอเคโอเคแล้วกัน
Well, okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
แต่ถ้าหากไม่ได้ ช่วยเดี๋ยวจะบอกว่ามึงเป็นโรคจิตตัวหนึ่งที่มึงพยายามจะโอ้โห
Relax. One set of lab notes coming up.
งัดมา โอ้โหมันเล่นอย่างนี้เลยฮะ คือถ้าสมุดแลบนี้ถูกฉีกหรือหายไปเนี่ยครับเขาก็จะสอบโรงเรียนแพทย์ไม่ได้ แล้วพอสอบโรงเรียนแพทย์ ไม่ได้
Hey, Gary, I need to get something from Mandy's locker.
อะไร
I'm not surprised. You know, you should put a stink bomb in there.
ต้องมาพึ่งคนอย่างแกรี่เนี่ย
It'd be funny.
ต้องใช้ Stinky Bomb
Get one from Fatty. He knows everything about stinking.
และถ้าหากอยากได้ Stinky Bomb ก็ต้องไปตามหาไอ้แฟต
I can't believe I switched my meds again.
ตี้ ไอ้เฮียอ้วน
Did you ever try that lotion I lent you?
ไอ้อ้วนอ้วน อยู่ไหนอ้วน โอ้โห นี่ถ้ามีสเก็ตบอร์ดมันจะเร็วกว่านี้นะ เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนทักมา <laughs> ลืมปิดไอ้ห้ามรบกวนนะครับ มันอยู่ไหนวะไอ้แฟตตี้ยังอยู่ห้องสมุดนี่ ใช่ไหมอ๋อมาทำอะไรของมึงเนี่ย เราได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
It's go time! Sure, I'll be your henchman.
ได้แล้วป่ะวะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอเคเจ๋ง Stinky Bomb แล้วเราต้องไปไหนไปยิมไปยิมเฮียเดินทีไกลชิบหาย <laughs> เฮ้ยมาจับกูเลยกูเด็กเปรตมาจับกูสิมันมาจับจริงนี่คือยุ่งเลยนะครับเราต้องมายิมแล้ว
I haven't told on anyone yet.
ถ้าถามในเรื่องคือเหมือนเอาระเบิดนี้ไปซุกไว้ใน ตู้
Wonder if I'll ever hit
แล้วเอาไอ้หนังสือกลับมานะครับ
Why am I always looking at the cheerleaders? What's this?
เดี๋ยว ยังสะสมครบมันจะปลดล็อกอะไรสัก อย่าง
Just because I can play sports
ล็อกเกอร์ของแมนดี้เหรอโอเค ไม่ต้องคิดมากครับ <laughs> เหมือนเห็นผู้หญิงตัวหนึ่งอะเมื่อกี้ไขเข้าไปงัด เอาก็จริงก็ไม่ได้งัดยากอะไรนะครับ หมุน
You for that.
อย่ามายุ่งนี่มันเรื่องของผู้ใหญ่เขาอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
You think you can roam wherever you please?
This is a restricted area,
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
This morning, I woke up and said,
ไอ้เหี้ยจบแล้วกู
I'm going to pummel Hopkins today.
ไอ้เหี้ย fail โอ้โหไอ้เหี้ย
I go to the toilet
ภารกิจเมื่อกี้จบเลยไอ้เหี้ย
cry.
Hey, I'm breathing here.
You okay?
No escape from the Trent Man.
ไอ้เหี้ยแม่งอะไรของมึงนักหนาวะ
Let a real man show you.
อยู่ดีไม่ว่าดีมึงมาอยู่ในนี่เลยมาหลับให้สบายไอ้เปรตนี่แน่ได้โคล่ามาด้วย
That window's been broken 6 times this
มองหน้าหาพ่อมึงเหรอไหนไหนไหนมึง
Figures in a dump like this.
นะเมื่อกี้มึงอะไรมึงอะไรกูหัวร้อนอยู่ไอ้สัตว์มึงด่าอะไรกูฮะเมื่อกี้หลับซะไอ้เวรเอ้ยเฮ้ยแม่งวันนี้กูหัวร้อนกับพวกมึงเยอะแล้ว <laughs> ไอ้อ้วนอะไรมึงเราไหนใครมีปัญหาอะไรใครวอนอีกมึงนั่งในนั้นแหละมึงนั่งไปเลยนะ ฮะ เป็นอะไรมึงฮะ
I'm gonna show you how a man fights his battle.
วิ่งหาพ่อมึงเหรอ จะไปไหนเรายังไม่สนุกกันเลยว้าย รับไอ้เวร <laughs> นะครับโอเค มาเอาอีก นะลอง ไอ้เหี้ยภารกิจมิกกี้ฟิลนะครับเดี๋ยวค่อยต่อ
Sorry. <laughs> Sorry about that.
Out! Stop, Gary.
หยุดดิแกรี่ โหกูจะดูการ์ตูน
Trying to watch this.
Ah, swim team.
อ๋อ
Intellectual stuff.
ดูสาวๆว่ายน้ำสินะ
So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
ชอบดูเด็กๆสาวๆว่าย
Does that fuel your filthy little fantasies?
น้ำอย่างเงี้ยโอ้โห
Gary, just get out of the way.
มึงไม่ชักว่าวด้วยเหรอ
Oh, Marion, show me your breaststroke again.
โอ้ เมเรียน ขอดู นมหน่อย
Or, wait, do you like the boys on the team?
หรือ ว่ามึง ชอบทีมผู้ชายวะ
Yeah, right, Gary.
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
เอ้ยพวกมึงอยู่ด้วยกันอีกสองคนเนี่ย
I'm just
Ow!
toughing him up,
Ow!
turning him into a man or a woman,
ฉันกำลังจะ ทำให้มันเป็นชายแท้อยู่แล้ว
something.
นายจิมมี่เป็นไงบ้าง
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
เอ้ยพี่ที่
Ah, Pea Stain. Good to see you.
ไอ้เยี่ยวนี่เองยินดี ให้เจอนะ
Listen, Jimmy, I need a favor.
ฟังนะจิมมี่อยากให้นาย ช่วย
Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects.
บักกี้ไปที่เด็กช่างแล้วเขา
He hasn't come back yet. I think he might be in trouble.
ไม่ได้กลับ มาอีกเลย นับตั้งแต่นั้น ฉันว่ามันน่าจะมีปัญหา
Please?
Why don't you go yourself?
อยากให้นายจะช่วย ทำไมไม่ไปเอง วะ
I've got homework.
มีฮบมีการบ้านนะแล้วก็ฉันโอเคฉันกลัว
Okay, I'm frightened,
เข้าใจไหม
and I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him.
เฮ้ย ฉันว่าพวกเด็กเกเรคง
Please, I'll pay.
I say do it.
ฉีกเขาเป็นชิ้น
It's a good chance to show Russell who's in charge around.
ๆมันก็ดีนะที่จะทำให้รู้ว่ารัสเซลนั้น
Now run along, Pea Stain, before you mark the carpet.
โอเค วิ่งไปเลยไอ้อ้วน
Yes. We've got to take care of Russell and his boys.
ใช่ เราต้องดูแลไอ้รัส เซลนี่อีกแล้ว
Then, after that, take care of all the other cliques.
นับวันนี้มักจะเป็นปัญหากับโรงเรียนนี้
Soon, this school will be
และโรงเรียนนี้จะเป็น ของเรา
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it.
ฉันไม่อยากจะ ยึดครองเรียนหรอกนะ ก็ ใช่
Now go help that dork.
And what are you gonna do?
แต่มันจะช่วยได้เยอะเลยนะ
I've got planning to do.
ฉันมีแผนว่ะ
Knock it off.
Sorry.
อย่ามายุ่งนะ
Stop.
Sorry.
นะครับโอ้โหเราต้องไปสู้กับรัสเซลคนเดียว คนเดียว มึงก็รู้ใช่ป่าวว่าไอ้รัสเซลนี่มันเป็นไอ้เหี้ยกอริลลาใจแอนน่ะเออ ตายแล้วกู อยู่ดีไม่ว่าดีเนาะ
Dr. Crabble.
<laughs> เฮ้ยดีนี่ดีนี่ยังเวลาเดินเล่นได้อยู่ เอาลูกบอลมาด้วยดีกว่าเฮ้ยอย่าเตะดิ มา ใครขวางกูปาหน้าแม่ง อัดหน้ากับลูกบอลนี่เป็นอะไรที่แจ่ม
What are you, a wimp, Bucky?
อะไรมันอีกเรา
I'm gonna make
เฮ้ยมาสู้กับคนที่ตัวเท่ากันดีกว่านะ
How you doing?
นี่ถือไม้เหรอไอ้นักเลงเหรอ Bully เหรอ ฮะชอบนักใช่ไหมฮะ สนุกเป็นบ้าเลย พี่จะตายหาแล้วว้ายมึงอะตายมึงอะตาย มึงอะตาย มันล้มแล้วมึงกระทืบสิเฮ้ย นี่มาต่อยกับคนที่ตัวเท่ากันนี่ ได้ดูสมน้ำสมเนื้อขึ้นหน่อย ไอ้เหี้ยรังแกเด็กเนิร์ดเลย ไอ้พวกเด็กเกเรนี่แน่ ไหนมึง
Me if you will.
ตามกูมาถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ อะไรกันอีก
Night, and then I get to watch TV until 10. I'm standing up for myself.
โอ้ยังไม่จบไม่สิ้นไอ้เหี้ยเหนื่อย ต่อยกันเอง <laughs> ไปมึงมีภารกิจอะไรที่โรงรถมึงเข้าไป นี่กูต้องเปิดให้ด้วยอีก เย็ดเข้ คนเดี๋ยวนี้แม่งทำอะไรกันไม่เป็นแล้ว มาทำอะไรวะ แล้วก็ต้อง ป้องกันมันอีก ไอ้เหี้ย ไม่หนุกเลยภารกิจนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนทุบมึงอย่าไปตายไปตาย
I can sit you scared. Wise choice.
มึงตายไม่รู้นะเว้ย มึงเดินโง่ๆมึงตายนะ
Oh, you like that crane?
ฮะพวกมึงชอบนะใช่ไหม
Having fun?
ใช่พวกเรามีความสุขมากเลย ได้ต่อยพวกมึงนี่ เหี้ยเหนื่อยเอาจริงเหนื่อยนะเนี่ยภารกิจเนี้ย นะเราจะไว้ชีวิตมันตัวหนึ่งครับไปบอกลูกพี่มึงด้วย
I just want you to know
นะรอดใช่ไหมรอดใช่ไหม งั้นเราไปกันดีกว่า Damn it kid keep it down ไอ้เหี้ยอะไรวะเอาลุง ลุงช่วยพวกเราด้วยลุง
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
โอเค
Thanks, Timmy. That's great.
ขอบคุณมากจิมมี่นายเอานี่ไปเลย โอ้โหเด็กเกเรเริ่มจะเกลียดขี้หน้าเรานะครับแต่เด็กเนิร์ดรักเราเราได้สเก็ตบอร์ดมาด้วย โอ้โหบักกี้
Nice work, Jimmy.
ทำงานได้ดีนี่ โอ้ครับผมนะครับแต่ว่าตอนนี้ฮะเรากลับหอดีกว่ามันดึกแล้ว Back of Marble นะครับ Marble แปลว่าอะไรแปลว่าเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู
See me?
ว่ามันเล่นยังไง ยึดแม่หาเรื่องกูอีกแล้วอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
See this?
เฮ้ย
Eat it!
มันโปรยยังไงวะมันโปรยยังไงวะ
Yeah, two of them.
เอ้ยว้ายกูก็ลื่นเองลื่นเองไอสัตว์เออเอาเลย
Making me tired, dude.
ไอสัตว์เดินบนหญ้าไม่ได้กูเดินบนหญ้าไม่ได้ มัน vehicle that can be changed โอเค ลองดิจิตอลไหม ไอสัตว์กูวิ่งดีกว่ากูวิ่งดีกว่าวิ่งเร็วกว่าไอ้เหี้ย
You'll never take me.
ไหนไหนลองใหม่ครับ อ๋อก็เหมือนขับรถเหมือนขับรถเอ้ยเจ๋ง เอาละครับพอ กระโดดได้ด้วยว้ายแหก นะพอครับเข้านอน นะครับเดี๋ยวตัด part แล้ว อะอะไรมึงอะไรมึง ฮะมองควยอะไรตรงนั้นนะฮะเวลานอนไม่นอนมึงไปนอนในนี้เลย <laughs> นะครับชอบจังเลย Bully คนอื่นเนี่ย นะครับเฮ้ยเราปรุงยาได้ยังครับยังครับเราต้องโอ้โหต้องปลดล็อกวิชาเคมี นะครับไม่เป็นไรวิชาพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นนอกรอบเอา นะหลังจากนี้ก็จะโฟกัสเนื้อเรื่อง แบบนั้นดีกว่าไหม จะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับ <laughs> part นี้ก็แบบรู้สึกว่าเราจะแบบพอกับการเป็นคนดีนะครับนะ save โอเค save ไว้แล้วก็เราจะส่งจิมมี่เข้านอนนะครับนะเหมือนกับว่าการนอนจะเป็นการตัด part ของเรานะครับนะ ก็เป็นว่านี่ part 3ก็พบกันใหม่ part ที่4ครับผมสวัสดีครับ